กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในรายการ OCHK น้องหลามคุกอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดู Easter Egg ใน skyBlock นะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ศูนย์กลางของเอ่ออะไรอะศูนย์กลางการ trade หรือการซื้อขายอะไรต่างๆ อ่ะโอเคครับ ถ้าเรามาถึงแล้วมันจะเป็นศูนย์กลางแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันอยู่เออแบบเทศกาลช่วงวันคริสต์มาสอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู Easter Egg ของแต่ละอันเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เออ น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง Easter Egg อันแรก นี่ให้เรามาตรงนี้ครับ สมมติว่าเรามาไอตรงที่เกิดอะไรใช่ไหมเอ้ย ไอตรงที่ warp แล้วใช่ไหมเราก็อยู่ตรงนี้ ให้เรามาด้านซ้ายนะครับ เนี่ยมันจะมีทางเป็นคล้ายๆประตูไม้ ให้เราโดดเข้าไป นี่ เออ มันจะเป็นที่ตั้งโชว์ที่อะไรนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ อ่ะ แต่มันจะเป็น Easter Easter egg อันหนึ่งช่วงวันคริสต์มาส เป็นของ นี่นี่นี่ให้เรามาดูซันต้านะครับ มันจะมีแบบให้เราทำอยู่ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่ snow snow globe อะไรสักอย่างเนี่ยสองร้อยยี่สิบจะเป็นเครื่องแต่งกาย เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Easter egg อันต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ ให้เรามาด้านซ้ายของ เออด้านซ้ายต่อมาของ Easter egg อันแรกนะครับ ให้เรามาขึ้นมาข้างบน อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ Easter egg หรืออะไรนะครับ แต่ตรงนี้ แต่ผมจะขอนับเป็น Easter egg นะครับสำหรับผม เพราะว่ามันจะมีเป็นแบบเออยังไงอะเป็นเกาะที่เรายังไม่สามารถเข้าไปได้ก็คือทาง skyBlock เขายังไม่เปิดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นเป็นคล้ายๆแบบของพวกแคนาดาหรืออะไรสักอย่างนะครับ มีพวกบอลลูนเป็นส้มเหลืองฤดูใบไม้ผลิหรืออะไรสักอย่างนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปไปดู Easter egg ต่ออันต่อไปเลยครับ Easter egg อันต่อไปมันจะอยู่ในแม่น้ำนี้นะครับ ส่วนมาก Easter egg ทั้งหมดมันจะอยู่ข้างในแม่น้ำนี้ เนี่ย แม่น้ำเป็นหมู่เกาะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้าเราดำมาลึกๆเลย เห็นไหมเราจะมีอุกกาบาต นี่เป็น Easter egg อันต่อ อันนี้ประมาณอัน อันที่สามใช่ อันนี้คือ Easter egg อันสามนะครับ เป็นคล้ายๆอุกกาบาตอยู่ในแม่น้ำแต่ไม่มีผลอะไรหรือเราไม่สามารถขุดได้ แต่เป็น Easter egg นะครับ โอเค ต่อไป Easter egg อันที่สี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู Easter egg อันที่สี่เลยครับ Easter egg อันที่สี่ให้เรามาตรง เออเดี๋ยวนี่ ให้เรามาตรงนี้นะครับ จากนั้นให้น่าจะไปด้านซ้ายมั้งนี่ด้านซ้ายมันจะมีถ้ำประหลาดอยู่อันหนึ่งมันจะเป็นอุกกาบาตเนี่ยเป็นรอยอุกกาบาตแล้วก็มีดาบ อันนี้คือ Easter egg อันที่สี่ ผมไม่รู้ว่าดาบอันนี้มันสื่อถึงอะไรหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่อันนี้คือ Easter egg อันที่สี่ มันก็ลับๆอยู่นะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ โอเค ต่อไป เดี๋ยวไปดู Easter egg อันที่ห้านะครับ โอเค Easter egg อันที่ห้ามันจะอยู่ข้างๆแบบเอออยู่ตรงไอ้ถ้ำอุโมงค์เลยครับ นี่ให้เราขึ้นมาตรงเขา นี่เราจะเจอ Easter egg อันที่ห้าจะเป็นเออหมู่เกาะเกาะแรกที่เรา เป็นเกม SkyBlock แรกๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ เล่น SkyBlock อันแรกๆเนี่ย เราจะ อยู่บนเกาะนี้ และแน่นอนว่าเราต้องใช้กุญแจอะไรเพื่อผ่านประตูครับ เพื่อผ่านประตูมันจะมีอันนี้อยู่ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ <coughs> ผมไม่ได้ซื้อเก็บหรืออะไรเลยนะ เนี่ย อันเนี้ย เห็นไหม พอดีผม ไปเจอมามีคน drop ทิ้งไว้ผมเลยไปเก็บมา นี่ เป็นกุญแจ อะไรอะเป็นกุญแจอันแรกที่ SkyBlock ที่เขาได้ทำไว้นะครับ เป็นเกาะแรกด้วย แล้วก็เป็นกุญแจอันแรกด้วย แทนทุกครั้งมันจะเป็นแบบอันนี้ เนี่ยเนี่ยตอนนี้มันใช้เป็นกุญแจแบบพวกนี้แล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย เหล่าพวกนี้ กุญแจพวกนี้แต่ละอัน โอเค น่าจะหมดแล้วนะ อืม น่าจะหมดแล้วล่ะครับ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ด้วย เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งจะเห็น ผมลืมเลย อ่ะ Easter egg อันมันอันที่หกก็คือให้เรา อันนี้คือปราสาทใช่ไหม ให้เรามาด้านหลังปราสาท นี่ เห็นเกาะนี้ใช่ไหม ให้เรามาเอียงด้านนี้เห็นไหม มันจะมีตรงลาวาอยู่ สามารถเข้าไปได้ นี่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  มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษมาก แต่ก็เป็น Easter egg อันที่หก โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้ว ฉะนั้นขอฝากกด sub อะไรให้ใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.